เดี๋ยวเดินเข้าหมายก่อน อันนี้ก็น่าตีเนี่ยปลามันอยู่ได้นะครับ เพราะว่าฟางนะมันลอยขึ้นมาปลามันก็อยู่ใต้ฟางนะ เห็นปะ หมายติดคลองเลย วิ่งมากัดใกล้ๆเลยนะครับ ไอ้เริ่มเลยอะ ทีแรกคิดว่าจะส่งไม่ทันแล้วยังส่งทันอยู่นะครับ ก็ กัดต่อหน้าต่อตาเลยครับ ไม่พลาดนะครับแบบนี้กัดแบบนี้ก็ ถ้ากัดใกล้ๆครับผมแนะนำให้ลดคันก่อนครับเวลาเรา ลดคันมันจะทันกว่าที่เราจะกด free spool นะครับ กด free spool บางทีมือก็หมุนก็กดไปบางทีมันก็ มันสองจิตสองใจครับลดคันปุ๊บถ้ามันวิ่งก็ค่อยกด free spool นะ เวลาวัดก็อย่าลืม เอา free spool ขึ้นก่อนนะครับ นี่ แรปเตอร์นะครับ แรปเตอร์ <laughs> คนภาคกลางนะครับไม่ใช่คนอีสานไม่ใช่คนภาคอะไรเลย เต็มปากครับผม ก็เป็นสีฟ้าครับเนี่ยสีฟ้าครับเวลาลงน้ำครับเหยื่อมันจะออกนะครับออกสีสวยนะครับสวยมากตัวนี้ กลับหมายนะครับ หมายตรงนี้ก็นะครับมันอยู่ติดคลองติดบ่อเขานะครับติดบ่อกุ้งบ่อปลานะครับแต่ว่าในนาเขาไม่ห่วง ในนี้ผมตีเขาก็ไม่ห่วงนะว่า แต่ว่าเป็นปีที่แล้วเนี่ย ผมที่มาตีนะครับก็เจ้าของเขาก็เดินมาเขาก็ไม่ได้ห่วงนะครับเพราะว่าเขา เหมือนเขาปล่อยไว้นะปล่อยแบบ ไม่ได้เลี้ยงอะไรอะ แล้วอย่างดูดิน้ำมันท่วมไปหมดเลย แต่ที่สำคัญครับนี่ครับแรปเตอร์นะครับ กัดระยะประชิดก็ไม่พลาดนะครับผม โอเคครับผม ใบเคาะเรียกปลาได้ดีมาก ของมันต้องมีครับผมสุดยอด หนึ่งหน่วยผ่านไป เฮ้ยงามๆแล้วครับ กัดเลย กัดแบบระยะประชิดนะครับ ไปหมดเลย แต่ผมว่าปลามันน่าจะอยู่ใต้นะครับที่ออกมากัดแบบนี้ ปลามันอยู่ใต้หญ้า กัด ติดนะครับ กัดไม่โดนอ่ะกัดก็เลยวะ เอา ตี โอ้ไม่ผิดหวังครับผม หมายโล่งๆผมก็ใช้เป็นใบเคาะนะครับ หมายโล่งๆก็ใช้เป็นเม่นแคระนะครับสลับกันครับ สลับไปมา อ้วนตับเลยเนาะ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ไปเก็บเลยเนี่ยนอนอยู่นะ ก็ได้ไม่ตรงแล้วมันได้สวิงมาด้วย สวิงอยู่รถนะเดี๋ยวค่อยไปเอาก็ เป็นหมายที่แบบท้องนาน้ำน้อยนะครับ นี่ครับใบเคาะ คือเหยื่อ ก็เหยื่อออกแบบมาเพื่อตัวเล็กๆนะครับเพื่อ ผมเอามาเล่นปลาช่อนท้องนานะครับเล็กใหญ่ก็โดนหมดนะครับถึงแม้ว่าเหยื่อตัวเล็กแต่ว่านะครับ คือ ข้อดีเหยื่อตัวเล็กมันได้ทุกไซส์นะครับ แล้วอย่างคือตัวเล็กแต่ว่าเสียงดังครับแรปเตอร์ดังมากเคาะนี่ดังแบบ ดังลั่นเลยใจผมยังคิดว่ามันดังเกินไปดังเกินไปหน่อย แต่ก็ดีครับ ดี โอเคครับผม รู้เรื่องครับผมใบเคาะ ไม่มีไม่ได้นะครับของมันต้องมีครับผม กับยุคนี้ครับน้ำท่วมปลานาครับผม สุดยอดครับผม